สัมผัสบุญศักดิ์สิทธิ์ เสริมสร้างพลังชีวิต สั่งสมโพธิจิตบารมีธรรม น้อมนำปณิธานพระสัมมา นำพาสู่แดนวิมุตติธรรม สำนักปฏิบัติธรรมมณีไตรรัตน์ วัดเขาพลมณี ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมา ก่อตั้งขึ้นเมื่อ 23 พฤศจิกายน 2552 จากศรัทธาครอบครัวพลมณี ได้มอบถวายที่ดินไว้ในพระพุทธศาสนา เป็นจำนวน 20 ไร่ โดยมีเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์เกี่ยวอุปเสโน ประธานผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เจ้าวาดวัดสระเกศกรุงเทพมหานคร เป็นองค์รับมอบถวาย เพื่อสร้างเป็นสถานปฏิบัติธรรม และเป็นศูนย์ส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมและความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์สืบไป และมีพระคุณเจ้าหลวงปู่ไตรโลกนาถ พระมหา Trai Anprakhon เป็นประธานสงฆ์ ผู้บุกเบิก นำพาจิตวิญญาณ ศรัทธาพุทธบริษัททั้งสี่พัฒนา ให้เป็นพุทธสถาน ลานบุญ เหมาะแก่การปฏิบัติธรรม บำเพ็ญกุศล รักษาศีล เจริญภาวนา พอกพูนสติปัญญาของสาธุชน ทั้งในและต่างประเทศ เพื่อเป็นการสืบสานจรรโลงพระพุทธศาสนา ให้มั่นคงถาวร เผยแผ่ธรรมให้เกริกก้องกำจรสืบไปตลอดจิรัติกาล